สวัสดีสวีเดนค่ะ วันนี้วันวันพุธจ้ะ พาไปเลาะ เลาะแสงแดดจ้ะนะ ถนนเงียบ หนาวอยู่แต่ว่ากะ หนาวใส่เสื้อกันหนาวมันก็อากาศพอดีจ้ะ จักองศาก็บ่ได้เบิ่งดอกเมื่อกี้ เดินออกกำลังกาย วอร์มร่างกายจ้ะ
ต่อจ้ะ เสียงนกกระจิบนกกระจอก มันมีแดดนะมื้อนี้ อากาศมันก็เลยสวยงาม ร่างกายต้องการแดด เนี่ย งามบ่พี่น้อง สวยไหมพี่น้องป้องปาย ต้นไม้นี่เขาเอาไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ได้เนี่ย ไปต่อ นี่ก็เพื่อนบ้านนี่ เพื่อนบ้านผู้นี้ก็อยู่ผู้เดียวได้นี่บ่มีเมีย ว่าสิหาเมียให้เลาอยู่ สนใจบ่ผู้ใดก็ได้ แมวโอ้ ย่างต่อ อันนี้อัน หญ้า เป็นเดินเขาตัดหญ้า เขาตัดหญ้าไว้ถ้าอันให้งัวให้ม้านี่ นี่มันก็สิเป็นเดินแบบนี้เนาะ อันนี้เขาตัดแล้วเขาก็สิเอาพลาสติกมาพันไว้ มันเก็บได้เป็นปี ผู้ใดเขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงม้านี่ล่ะ นี่ หม้องนี้บ่เคยปลูกข้าวโพดปลูก แนวกินจักเทื่อมีแต่ปลูกหญ้า ปลูกแนวกินพอได้จิกแหน่ก็ไค ต้นนี้งามงามว่าบ่พี่น้อง ต้นไม้สีขาว เอาไว้เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดของตกแต่งบ้าน เอาไปเฮ็ดฟืนก็ได้คือกัน นี่ล่ะ เช้านี้ที่สวีเดน บ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้ะ หยุดพักร้อนเดือนหนึ่ง เมิดไว ว่าสิกลับประเทศไทยก็บ่ได้กลับจ้า ไปยากไปซ่าแล้วก็บ่ไปดอก เก็บเงินไว้พ่อให้แม่ใช้ดีกว่า ค่าเครื่องบินก็แพง จองคิวอีก โอ๊ย สารพัด เก็บตังค์ไว้ให้พ่อกับแม่ใช้เล่นๆดีกว่าเนาะ ว่าบ่พี่น้อง ให้ทุกผู้ทุกคนอยู่อยู่ดีสบาย สบายดี อยู่ดีมีแฮงเด้อ พี่น้องป้องปายเอ้ย รวมทั้งตัวเจ้าของนำนี่ล่ะ เมื่อวานนี้ บ่ได้บ่ได้ทำงานอันเริ่มแต่วันจันทร์เนาะ โอ้ย คุณร่างกายจ๋า ที่เรารู้จักพักผ่อนแหน่เด้อจ้าเด้อ อาสิปวดหม้องนั้นปวดหม้องนี้หลาย ร่างกายคนเรานี่ก็มันก็ต้องการพักผ่อนเดะเนาะอืมอันนี้พอแล่นคือคือคือรถนี่ล่ะแล่นหันๆแล้วมันเบรกกะทันหันจึ๊ก <laughs> มันก็เลยสิควันขึ้นบ่ธรรมดาปวดไมเกรนปาตอนไปทำงานเนี่ยบ่ปวดให้อยู่ซื่อๆปวดดีแท้ๆสาเหตุไมเกรนก็พอสิรู้อยู่ดอกพี่น้องเอ่อกล้ามเนื้อมันสิเป็นแต่ข้างขวาดอกกล้ามเนื้อไหล่มันเฮ็ดอิหยังแบบว่าเฮ็ดอิหยังแบบซ้ำซากท่าเก่าแบบว่าใช้กล้ามเนื้อใช้กล้ามแรงข้างเดียวนั่นนะคือเรายืนอยู่นี่ทำงานแพ็กไส้กรอกเนาะงานก็บ่หนักดอกแต่ว่ายืนแพ็กยืนเรียงท่าเก่าประมาณสองชั่วโมงจั่งซี้นะมันก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้กล้ามแขนมันอักเสบบ่จักเฮ็ดแต่ท่าเก่าแบบว่าต่อจ้ะพี่น้องเดินคราวหนึ่งเดินทุกมื้อทุกมื้อมันก็สิไคแหน่ล่ะเนาะร่างกายมันเคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอากาศดีคักพี่น้องเนาะธรรมชาติดีดีมักแบบนี้ล่ะบ่วุ่นวายธรรมชาติมักเสียงนกเสียงลมเสียงใบไม้ไปจั่งซี้ล่ะเนี่ยโอ้ตกใจเบิดเขาบีบแตรลาสบินเพื่อนผู้ชายเวลาขี่เวลาขับผ่านนี่ก็บีบเมื่อวานนี่ก็บีบตกใจเบิดผู้ชายเขาขับไอ้รถบรรทุกอะนะลาสบินเวลาเพิ่นขับนี่ก็ติดรถไปนำเบิ่งไปหาเบิ่งหม้องนั้นหม้องนี้จากใต้ไปเหนือไปทั่วล่ะไปทั่วล่ะจ้าสวีเดนบัดนี้